ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมวุฒิครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา เอ้ย ยี่สิบสี่ ธันวา สองห้าหกสี่ อ่า วันนี้จะมา อ่า อัปเดตมาบอกแนวทางการทำลองกองอีกหนึ่งปีนะ ผมก็ทำแบบสไตล์เดิมนะ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเนี่ยฮะ แต่ว่าช่วงที่จะเอาดอกอันนี้ อ่า ช่วงที่จะเอาดอกลองกองนะฮะ นี่ฮะ เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้วของผมอะ ช่วงที่จะเอาดอกลองกองนะครับ ผมจะปล่อยโศกเลย คือปล่อยโศกประมาณนี้เลยนี่ฮะ อ่า ให้ ให้ดูสภาพต้นดูเดี๋ยว นี่ฮะ ให้ดูสภาพต้นก็คือใบจะร่วงคือหมดเลย แล้วให้ดูกิ่งข้างบนนี่ฮะ โกนอย่างนี้เลย ผมจะทำประมาณเนี้ยเกือบทุกปีเลย เนี่ย ผมจะทำอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเกือบทุกปีเลยเนี่ยฮะ ก็จะ ปล่อยให้เขาโศกตั้งแต่พอหมดฝน ผมจะไม่ได้ให้น้ำ อ่า แต่ก่อนนั้นผมก็ดูแลใส่ปุ๋ย อ่า อินทรีย์บ้าง แต่น้ำหมักน้ำอะไรเนี่ย ฮอร์โมนเนี่ยไม่ได้พ่นเลยนะ ตรงนี้ปล่อยเลยฮะ พอลองกองมันจะออกง่าย ถ้าเราปล่อยโศก แล้วก็ให้ปุ๋ยแค่รอบสองรอบเองฮะ ที่ผมทำสไตล์ของผมทุกปี ก็จะเป็นอย่างนี้ ต้นนี้ อันนี้ต้นนี้ก็จะทำอย่างนี้ ก็ออกทุกปี เนี่ย แต่ว่าผมจะปล่อยโศกประมาณเนี้ย เขาจะอยู่ข้างเงาะ แต่เงาะนี่จะออกรุ่นล่า เงาะก็ปล่อยโศกเหมือนกัน แต่ไม่ออกนี่ฮะ แต่ลองกองออกแล้วนี่ฮะ พอหลังจากปล่อยโศกใบหมดแล้วเนี่ย ประมาณที่ผมปล่อยโศกเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบเดือน อ่า เกือบเกือบเดือนนะ ที่ผมปล่อยสภาพนี้เลยนะ เกือบเกือบเดือน พอตั้งแต่ตั้งแต่ฝนเริ่มแรง ฝนเริ่มแรงปุ๊บเนี่ย ผมก็หยุดเลย ผมหยุดไม่ได้ให้น้ำ เหมือนกันทุเรียนก็เหมือนกัน ผมก็ปล่อยเกือบเดือนเหมือนกัน แล้วก็กระทุ้งน้ำครั้งแรกเนี่ย แต่ผมให้น้ำสาย ผมจะกระทุ้งน้ำครั้งแรก ผมก็จะให้เจิงอย่างนี้เลย นี่ฮะ เจิงอย่างนี้เลย อ่า เจิงอย่างนี้แล้วก็หยุดสักประมาณแค่สองสามวันดู ดูอาการเขาแค่เอง ดูอาการเขาว่า อ่า เขาจะเริ่มออกตาดอกอย่างนี้ละ เนี่ย จะเริ่มออกตาดอกอย่างนี้ละ เนี่ยอาการของเขาสองสามวันก็จะออกตุ่มเขียวๆอย่างเงี้ยฮะ เป็นตาดอกแล้วเห็นไหม ตุ่มเขียวๆอย่างเงี้ยฮะ อ่า ลองกองนี่ผมว่ามันทำง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำออกมา อ่า บอกแนวทางการทำลองกองด้วยส่วนใหญ่นะ แต่ของผมก็จะทำอย่างนี้ทุกปี แล้วก็ไม่ได้พ่น อ่า ยาเคมีก็มีกินตลอดนะฮะ แต่ก็ใช้พวกน้ำหมัก เพราะผมบอกแล้วว่าผมผมไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ยาเคมีของผมคือหมายความถึง อ่า ยาฆ่าแมลงนะ ผมจะไม่ได้ใช้ตัวยาฆ่าแมลงนะ ก็จะใช้พวกน้ำหมัก แล้วก็เป็นฮอร์โมน แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์เคมีบ้างแค่นั้นเอง ผมบอกแล้วผมไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ เอ่อ อินทรีย์ แต่ว่าเป็น เอ่อ แนวปลอดภัยปลอดสาร เพราะว่าใช้คำว่าอินทรีย์เนี่ย จะต้องไม่ใช้ อ่า ปุ๋ยที่ อ่า มาจาก อ่า คืออินทรีย์เคมีก็ไม่ได้ฮะ เป็นปุ๋ยที่เราหมักเอง แต่ว่าซื้อ เอ่อ มูลวัวจาก อ่า ร้านทั่วไปก็ไม่ได้นะ ใช้คำว่าอินทรีย์ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงโดยธรรมชาติ มูลวัวมูลไก่ต้องเลี้ยงจากธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงจากกรงตับนะ ไม่ได้เลี้ยงจากให้อาหารจากล้าวพวกนั้น ใช้คำว่าอินทรีย์ไม่ได้ ถ้าเราลองศึกษาดูดีๆ คำว่าอินทรีย์มันยากมากที่เราจะใช้ ให้เราใช้คำว่าปลอดสารปลอดภัย เป็นเกษตรปลอดสารปลอดภัยดีกว่า เพราะว่าใช้คำว่าอินทรีย์จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างต้องมีรั้วรอบขอบชิด แล้วน้ำต้องไม่ปนจากอะไร แล้วก็ เอ่อ เอ่อ มูลวัวมูลไก่ต้องเลี้ยงจากอย่างนี้เลี้ยงปล่อยปล่อยในสวนเราเองแล้วก็เอามาใช้ให้กิน อาหารกินต้นไม้กินข้าวข้าวก็ต้องข้าวมาจากอินทรีย์รำข้าวมาจากอินทรีย์ไม่ใช่กินอาหารเม็ดพอกินอาหารเม็ดอาหารที่เราซื้อมาปุ๊บไม่ใช่แล้วเพราะว่าข้าวโพดอะไรเงี้ยมันผ่านจากการเขาใช้สารเคมีมาก็เอามาใช้คำว่าอินทรีย์เลยไม่ได้ บางครั้งคนอาจจะหลงประเด็นเรื่องว่าเฮ้ยพอดีเอ่อทำคำว่าอินทรีย์เนี่ยเป็นทุเรียนอินทรีย์เป็นอะไรยิงไม่มีเลยไม่มีเลยนอกจากผ่านการใบรับรอง อ่าอันนั้นคือเป็นทุเรียนอินทรีย์แต่เราก็ไม่รู้อีกลึกๆใช้ครบอย่างที่เขาบอกไหมอ่าจริงๆมันพูดยากมันอยู่ที่มันอยู่ที่อ่าแนวทางอยู่ที่ตัวเรามากกว่า อ่าเราบอกตรงๆก็คือเป็นอย่างนี้คือใช้คำว่าปลอดสารปลอดภัย จะได้สบายใจแล้วก็จะได้ไม่ดราม่าบางทีพอไปศึกษาเอ้าไม่ใช่อินทรีย์นี่คุณใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแล้วมันจะเกิดประเด็นหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นผมทำแนวปลอดสาร อ่าทำแนวปลอดสารปลอดภัยนี่ฮะ ทุกตัวผมจะทำแนวปลอดสารเพราะผมใช้ตัวปุ๋ยหกสามสามเนี่ยมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็คือจริงๆธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแค่นั้นเองฮะแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ก็ได้พวกใช้มูลวัวมูลไก่ผมก็จะซื้อจากข้างนอกมาก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเป็นมูลวัวมูลไก่เนี่ยผมก็ซื้อมาเนี่ยเป็นจากฟาร์มทั่วไป มันไม่ได้ <laughs> มันจะเลี้ยงจากฟาร์มอินทรีย์อีกโอ้หลายอย่างนะมันทำให้เราอึดอัดบางทีทำยากเราใช้คำว่าคำนี้ที่ฝากสบายใจแล้วจะไม่เกิด ข้อโต้แย้งอ่านี่ผมอาจจะอธิบายคำนี้ก่อนแล้วก็จะมาบอกเรื่องแนวทางเนี่ยฮะ มันก็จะออกอย่างนี้เลย อ่าเห็นไหม มันไม่โฟกัสกล้องเนี่ยฮะอ่า มันจะมีตุ่มเขียวๆอย่างเงี้ยให้เราสังเกตว่าเขาเขียวๆเนี่ยแสดงว่าระบบ เอ่อเอ่อคือการการเริ่มเดินตาดอกตายอดเนี่ยเขาเริ่มออกแล้วบางทีเนี่ยมันจะ เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่นิ่งจะเป็นน้ำตาลนิ่งเลยไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่พัฒนาเลยแต่ใบยังเต็มไปอะไรเงี้ยแล้วก็ให้น้ำยังไงก็อยู่อย่างเงี้ยดีไม่ดีจะออกใบอ่อนแต่ตาเขียวๆไม่ออกเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเป็นน่าจะเป็นดอกค้างปีแต่ถ้าดอกอย่างนี้ฮะอย่างเงี้ยออกแล้วก็คือเป็นดอกปีนี้แต่เราหยุดน้ำไม่ได้นะพอหยุดน้ำปุ๊บเขาจะหดเลยเขาจะนิ่งเลยทีนี้มันจะแกนแล้วก็ไม่ไม่เดินยอดต่อเพราะฉะนั้นน้ำมันต้องให้ต้องให้อย่างเงี้ยให้เยอะๆอย่างเงี้ย ให้ไปเลยไม่ต้องไปกลัวเลยดันทั้งใบอ่อนทั้งดอกออกพร้อมกันเลยทุเรียนก็เหมือนกัน ให้ดันทั้งใบอ่อนทั้งพอเห็นว่าดอกออกมาชัดแล้วเนี่ยอัดน้ำไปเลยฮะให้มันออกเต็มที่ไปเลยไม่ต้องไปกลัวใบอ่อนไม่ต้องกลัวดอกมันมันก็ออกพร้อมกันฮะเพราะมันเป็นธรรมชาติของเขาเขาจะต้องออกทั้งใบอ่อนทั้งดอกพร้อมๆกันตรงนี้ฮะแต่น้ำเนี่ยประมาณสักสองสามวันให้ได้แต่ให้ให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวยอดอ่าตาดอกอ่ะมันจะเดินยาวเลยเห็นไหม อ่าข้างบนเริ่มยาวแล้วเนี่ยข้างบนก็เริ่มยาว มันไม่ซูมอ่ะเนี่ยแต่ก็เริ่มยาวแล้วออก หมดแล้วขึ้นปีนี้ออกเยอะนะ ออกกระทั่ง <laughs> ยอดเลยของผมนั้นจะบอกแล้วสวนผมจะไม่ได้เน้นทุเรียนอย่างเดียวก็คือเป็นทุเรียนเป็นหลักจริงแต่ผมจะเน้นผสมผสานเนี่ยฮะเงาะก็มีแล้วก็จะเป็นลองกองมี แต่มังคุดจะเป็นส่วนที่เกาะเพราะส่วนนี้จะมันยังไม่ได้ใส่แต่ว่าจะมีไว้กินสักต้นสองต้นแล้วก็เป็นพวกลิ้นจี่แล้วก็ลำไยฮะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวหลงลับแลผม อันนี้เป็นมูซันคิงต้นแรกนี่ฮะ จะให้ดูหลงลับแลนะฮะ <laughs> หลงลับแลผมก็โซมนะตอนนี้แต่ก็ออกดอก ฮะอย่างนี้ก็ออกดอกแล้วนี่ครับ ก็ออกดอกอยู่ประมาณนี้นี่อันนี้ผมเพิ่งให้น้ำไป อัดน้ำเต็มที่เลยนี่ฮะก็ออกอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะมีมะเขือพวงใหญ่นู่นใกล้จะบานแล้วนู่นฮะมะเขือพวงใหญ่ พรุ่งนี้ น่าจะอีกสักสองสามวันนะฮะก็ใกล้จะบานแล้ว เนี่ย อ่าชุดนี้ก็เป็นหลงลับแล เอ้ยหลงหลิน หลงหลงอ่ะหลงลับแลเนี่ยฮะ อ่า เดี๋ยวนี้ก็มา แนะนำเรื่องแนวทางเนี่ยการทำ อ่าดอกลองกองการจะเปิดตาดอกลองกองหรือว่าการจะให้น้ำให้ได้ดอกเนี่ยเราต้องดูต้นให้โศกอย่างนี้เลยใบร่วงเลยใบเหลืองร่วงเกือบตายฮะโทรมแบบโทรมมากเลยแล้วเราก็ทุ้งน้ำทีเดียวเลย ให้น้ำเป็นชั่วโมงเลยฮะให้น้ำมันเจิงไปเลยถ้าเป็นน้ำเหวี่ยงเปิดไปเลยเป็นชั่วโมงเลย อย่างเงี้ยถ้าเป็นน้ำใสอย่างเงี้ยผมก็เปิดเจิงอย่างนี้เลยนะแต่ส่วนใหญ่ลองกองจะไม่ค่อยมีใครปลูกแล้วจะน้อยมากฮะ ลองกองเดี๋ยวนี้จะมีคนปลูกน้อยมากแล้วอ่าเพราะว่าเมื่อก่อนมันแพงแล้วพอหลังจากนั้นมันถูกนะเหลือโลไม่กี่บาทอ่าผมปลูกไว้แค่กิน อันนี้ก็เป็นลองกองก็ไม่มันก็ลองกองอะนะ จะว่าตันหยงมัดมันก็ไม่ใช่แท้ฮะส่วนใหญ่เพราะแต่ที่เกาะเนี่ยของผมว่าจะเป็นตันหยงมัดแท้มันจะหวานจัดอันนี้ก็หวานเหมือนกันแต่ว่า มันก็ไกลๆไปเรื่อยแต่ก็เป็นลองกองพันตันหยงมัดนะฮะอ่าตรงนี้ส่วนหนึ่งอ่าเห็นไหมมันก็จะออกอย่างนี้เดี๋ยวสักประมาณสองสามวันเนี่ย มันก็จะเริ่มยาวขึ้นแล้วแต่เราอย่างที่บอกจะทิ้งน้ำไม่ได้นะฮะลองกองจะทิ้งน้ำไม่ได้ จะต้องให้น้ำเอ่อสองสามวันให้น้ำเต็มที่แล้วยอดเขาจะ เอ่อยืดเรื่อยๆเลยแต่แต่ถ้าเป็นแนวทางการทำขายส่วนใหญ่พอออกอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มพ่นพ่นจิบเบอร์ลิน พ่นยืดยืดช่อมันนะแต่เราไม่ได้พ่นเราก็ปล่อยธรรมชาติอ่ะ เนี่ยแต่เขาก็จะออกมาพร้อมใบ อ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ได้นะฮะ อีกหนึ่งแนวทางการทำช่อการทำดอกลองกองในปีสองห้าหกสี่นะก็แนวทางส่วนผมก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเริ่มออกต้นนู้นก็ก็จะมีออกบ้าง นิดหน่อยเนี่ยฮะต้นนี้มันจะโศกยากหน่อย จะออกช้าฝ่าต้นนู้นนิดนึงแต่ก็จะเริ่มออกแล้วนี่ฮะ อ่ะจะเริ่มออกแล้วเนี่ย เนี่ย จะจะเริ่มมีตาออกแล้วเหมือนกันแต่จะน้อยจะไม่เหมือนต้นนู้นต้นนู้นจะออกเยอะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำในการอ่าทำดอกลองกองก็อายุ สี่ห้า ปีก็ทำได้แล้วตรงนี้ฮะก็ทำได้แล้วดูแต่สภาพต้นถ้าต้นมันพอประมาณลองกองจะต้นไม่ใหญ่เราจะไม่ได้ไว้ต้นใหญ่เพราะมันเก็บยากแต่ถ้าต้นใหญ่แล้วก็ตัดยอดตัดอะไรแต่งเอาก็อยู่ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ